ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูห้องประชุมของชุมชนบ้านแหลมของเรานะครับไผ่ตาพุดโฮมสเตย์นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ห้องประชุมเราเนี่ยจะอยู่ชั้นบนนะครับ เดินขึ้นมาชั้นบนก็จะมีจุคนถ้านั่งเป็น shelter เนี่ยเคยนั่งกันนะครับ ได้ก็ประมาณสัก100คนนะครับ ถ้าเป็น shelter นะแต่จะตั้งเป็นโต๊ะเป็นนั่งขึ้นมาก็50-60ก็ได้ นี่เป็นพื้นที่โล่งๆก่อนนะครับ ให้เห็นเป็นโล่งโล่งๆนะครับเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งก่อน นี่นะครับ นี่ห้องประชุมของเรานะครับเป็นแอร์นะครับ แอร์โล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไว้บอร์ดให้ได้ใช้นะครับ นี่เป็นห้องประชุมของเรานะครับลักษณะห้องประชุม นี่เลยครับโอเค ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ทุกคนนี่ห้องประชุมกว้าง 6 เมตร ยาว 20 เมตรครับผมนะครับ